สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coco Smile นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขนะครับเวลามีสายโทรเข้านะครับจาก ไลน์ นะครับแล้วมันไม่เด้ง pop-up ให้รับสายแบบนี้นะครับนี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับมีปัญหาเนี้ยเยอะเลยนะครับวันนี้ผมจะมี สามขั้นตอนนะครับในการนะครับแก้ปัญหานะครับง่ายๆนะครับในการ เวลามีสายโทรเข้า ไลน์ นะครับแล้วมันไม่เด้ง pop-up ให้เรารับปุ่มเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับ ให้เรานะครับ ให้เราแตะค้างที่ตัว ไลน์ นะครับสำหรับมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับสามารถกดค้างที่ตัวแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ กดค้างนะครับพอเรากดค้างเสร็จเรียบร้อยนะครับมันจะมีนะครับคำว่าข้อมูลแอปเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆแตะที่คำว่าข้อมูลแอปนะครับ อ่าพอเราเข้ามาที่ข้อมูลแอปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเลือกนะครับเลือกที่คำว่านะครับ การแจ้งเตือนนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะที่คำว่าการแจ้งเตือนเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับ มาปิดนะครับที่ตัวบนเนี่ยนะครับปิดก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ ปิดนะครับปิดแล้วก็แตะเปิดนะครับ พอแตะเปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับ มาไล่นะครับ แตะปิดแล้วก็เปิดนะครับ ทุกอันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับปิดเปิดนะครับปิดเปิดนะครับแบบนี้นะครับ ไล่ทำทุกอันนะครับเพื่อให้เครื่องมัน recheck นะครับ recheck ระบบนะครับ ของแอปพลิเคชันนะครับ อ่านะครับ พอเพื่อนๆนะครับทำอันนี้ครบเสร็จทุกอันแล้วครับเท่ากับเสร็จขั้นตอนที่หนึ่งแล้วนะครับให้เพื่อนกด เคลียร์หน้าจอไปเลยนะครับแล้ว ให้หาการตั้งค่าของเครื่องเรานะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองแบบนี้นะครับ นี่นะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองแบบนี้นะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับเลือกนะครับเลือกที่คำว่านะครับ การแจ้งเตือนเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะที่คำว่าการแจ้งเตือนเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เลือกนะครับ กดนะครับหา หาแอปพลิเคชัน ไลน์ ของเราเนี่ยนะครับ นี่นะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามานะครับทำเหมือนขั้นตอนแรกนะครับก็คือ ปิดนะครับปิดแล้วก็เปิดนะครับแล้วก็ทำเหมือนกันทุกๆอันเลยนะครับปิดแล้วก็เปิดนะครับ ปิดแล้วก็เปิดนะครับ พอเราทำตัวเนี้ยเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับขั้นตอนที่สามเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญแล้ว นะครับ พอเราทำเสร็จหมดนะครับ กดเคลียร์หน้าจอไปนะครับ ผมจะเคลียร์หน้าจอไปเลยนะครับแล้วก็ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ของเรานะครับ ให้เข้าไปที่แอป ไลน์ ของเราเลยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกนะครับที่ฟันเฟืองนะครับ ของแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ด้านมุมบนขวามือนะครับ ของผมเป็น มือถือนะครับ Samsung นะครับ Android สิบ นะครับ แตะที่รูปฟันเฟืองนะครับ พอเราแตะที่รูปฟันเฟืองเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกนะครับที่ การแจ้งเตือนนะครับ อ่าพอเพื่อนเลือกที่การแจ้งเตือนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไปนะครับคำว่านะครับ ให้หาคำว่านะครับ โทรเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเราเข้ามาที่ การโทรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ปิดแล้วเปิดนะครับ ตัวบนนี้นะครับหนึ่งทีก่อนนะครับ ปิดนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ อ่านี่นะครับ แล้วก็นะครับที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับมาเปิดนะครับ คำว่านะครับ แสดงเป็น pop-up นะครับ เปิดตัวนี้นะครับ แต่เปิดไปนะครับ นี่นะครับก็ เท่ากับเสร็จนะครับสามขั้นตอนนะครับอ่าก็เป็นการ รีให้เครื่องเขา recheck นะครับแอปพลิเคชันนะครับ แล้วเราก็มาตั้งค่าในแอป ไลน์ ทีนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับก็คือนะครับ เพื่อนๆนะครับต้อง เปิดนะครับ โหมดนี้นะครับ แสดงเป็น pop-up เนี่ยให้เพื่อนๆมาแตะเปิดไว้นะครับ ถ้ายังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำนะครับ แล้วได้หรือไม่ได้นะครับ เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกผมด้านล่างวิดีโอหน่อยนะครับ หรือว่ามีข้อเสนอแนะ หรือว่าจะแนะนำเรื่องอื่น หรือว่าจะสอบถามนะครับ ปัญหาอื่นๆนะครับ ก็คอมเมนต์ถามผมด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับ และที่สำคัญครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับกับคนอื่นๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ